สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูโอ๋กัญญวีการพีรกุลในรายวิชานาฏศิลป์อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆ ขั้นการฝึกคราวที่แล้วนะคะ นักเรียนโอ้โหออก action acting บางคนเลือกท่าดัดแขน บางคนเลือกท่ากระดกเสี้ยว บางคนเลือกท่าดัดมือมา สุดยอดจริงๆนะคะ ครูขอชื่นชมสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจติดตาม แล้วที่สำคัญน่ารักมากนะคะ เด็กๆที่ถามคุณครูว่าใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ไหมคะ แล้วพอครูแนะนำไปให้ไปปรับแก้ไข หรือครูส่งตัวอย่างไปนักเรียนก็ไปแก้ไขปรับปรุง แล้วก็มาส่งครูนะคะ ก็ขอชื่นชมว่าเด็กๆเยี่ยมมาก น่ารักมาก แล้วที่สำคัญเด็กๆจะส่งงานแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ท่านผู้ปกครองที่กวดขันแล้วก็ ช่วยเหลือลูกหลานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สำหรับนักเรียนนะคะที่ส่งครูนอกเหนือจากไลน์ส่วนตัว หรือว่า Facebook เวลาที่นักเรียนจะส่งเข้าในไลน์ห้อง ถ้านักเรียนไม่แอดครูมานะคะ นักเรียนจำครูไว้นะคะ ครูจะไม่สามารถเจองานนักเรียนได้เลย เพราะว่าเด็กๆค่ะเรียนสัปดาห์หนึ่งมีห้าวัน แล้วก็มีหลากหลายวิชาที่คุณครูแต่ละท่านส่งคลิป เพื่อนบางคนส่งงานเข้าอัลบั้มวิชาโน้นวิชานี้ นักเรียนส่งไว้ก่อนหน้านี้ คนอื่นส่งส่งส่ง ถ้าครูไม่เข้าไปดูไปไล่ดูครูก็จะไม่เจอ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่แอดครูก็ไม่เห็นงานนักเรียนนะคะ อันนี้ที่สำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครูอยากให้นักเรียนอ่ะฟังคำชี้แจงครูชัดๆว่าครูให้ส่งงานที่ไหน ไม่ได้ยากเลยค่ะ ถ้าไลน์ส่วนตัวนักเรียนก็แค่กดไปที่หน้าไลน์ครูมันก็จะมีให้นักเรียนเพิ่มเพื่อน เรียนไปที่ตรงเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักครูมาเลยครูครับครูคะส่งงานค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ห้องมา แล้วก็ เออโหลดคลิปนั้น แต่อันนี้เป็นภาระงานที่ผ่านๆมาสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นการถ่ายภาพตัวเองปฏิบัตินะคะ ทั้งหมดสี่ภาพวันนี้เด็กๆจะต้องถ่ายภาพทั้งหมดสี่ภาพสี่ท่า แล้วก็นำแต่ละท่าสี่ภาพเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเดียวกันนะคะ ในโทรศัพท์นักเรียนนะคะ หรือของท่านผู้ปกครองจะมีแอปที่ สามารถนำภาพสี่ภาพนี้เข้าไปอยู่ในกรอบในเฟรมเดียวกันได้ทั้งสี่ภาพ ที่สำคัญเมื่อนักเรียนถ่ายภาพหนึ่งเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องพิมพ์ชื่อท่านั้นที่นักเรียนปฏิบัติใส่เข้าไปด้วยท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ เมื่อนักเรียนนำภาพสี่ภาพเข้าไปใส่แล้วนักเรียนจึงจะพิมพ์เอ่อพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ห้อง แล้วก็บันทึกแล้วค่อยไปอัปโหลดไปที่อัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ ส่งอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพเข้าไปมันจะอัปโหลดรูปงานนักเรียนเข้าไปเอง ทีนี้นะคะในสี่ท่ารำสี่ภาพจะมีคำจำกัดความในแต่ละภาพ นะคะ จะมีคำจำกัดความว่า กาง กลม กรีด หัก กาง กลม กรีด หัก สงสัยและก็งงใช่ไหมคะ เอ๊ะ คืออะไร กาง กลม กรีด หัก ทางนาฏศิลป์นะคะ นักเรียนอย่าไปทำเองก่อนนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าไปรับชมคลิปดีๆในวันนี้ที่คุณครูนะคะ ได้ ไปขออนุญาตนำสื่อการเรียนรู้นี้มาให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกปฏิบัติการ เพราะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็น พิเศษ นะคะ เป็นท่าพิเศษ ของนาฏศิลป์ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชม คลิปสื่อการเรียนรู้นะคะ โดยพี่จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กรมศิลปากรนะคะ อย่าลืมส่งงานนะคะ ครูจะไม่มีคำชี้แจงพิมพ์แล้วนะคะ ต้องรับฟังคลิปครูเข้าเรียนแล้วส่งงานนะคะ สำหรับวันนี้ไปรับชมคลิปดีๆ สื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ไปเลยค่ะ